ต่อไปเป็น บทที่ 1 งานที่ 8 การตรวจสอบ Toolpath ด้วย Verify ในบทนี้ตอนนี้เรา ทำ Toolpath ครบหมดแล้วทั้ง 4 Toolpath ใน 4 Toolpath ก็จะมี ตั้งแต่ Toolpath ที่เป็น กลึงปาดหน้า กลึงปอกหยาบ กลึงปอกละเอียดและ Cut off เราทำการตรวจสอบ Toolpath ด้วยการ Verify เสมือนจริง ด้วยวิธีการ Select ทั้งหมด โดยการคลิกที่ปุ่ม Select All โปรแกรมจะทำการ Select Toolpath ทั้งหมด สังเกตได้จาก จะมีเครื่องหมายถูก ตรงตำแหน่งโฟลเดอร์ด้านหน้า Toolpath เขาจะเปิดขึ้นมาทั้งหมด ถัดมาไปคลิกเลือกปุ่ม Verify ในการเลือกปุ่ม Verify สามารถ Verify ได้ 2 แบบ แบบแรกก็คือ ลักษณะกลุ่ม Verify แบบ Backport สามารถคลิก ที่ Backport หรือ สามารถไปที่แท็บเมนู Machine เลือก กลุ่มของ Simulator แบบ Backport ได้เช่นกัน จะเป็นคำสั่งเดียวกัน เลือก Backport โปรแกรมจะทำการ Verify แบบแสดงเป็นเส้น Toolpath สามารถกด Play ด้านบน เป็นรูปสามเหลี่ยม โปรแกรมก็จะทำการกลึงแบบ แสดงเส้น Toolpath สามารถ Stop แล้วเลือกแบบ Quick Verify เพื่อเห็นเป็น เฉดสีขึ้นมา สามารถ Zoom in Zoom out เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้น อันนี้ก็เป็นการกลึง เป็นการ Simulate แบบ Backport ถัดมาตรงตำแหน่ง แท็บเมนู Machine เช่นกัน สามารถ Simulator แบบ Verify เราคลิกที่ Verify โปรแกรมจะทำการเปิด โปรแกรม Mastercam Simulator ขึ้นมา ใน Mastercam Simulator ก็จะเห็นเป็นก้อน Solid เต็ม สามารถที่จะเปิดฟังก์ชันต่างๆ ด้วยวิธีการเช่น Show Toolpath หรือ Show Tool หรือ Stock ต่างๆ และก็ View ในการแสดงผล หรือ Verify ในการแสดงผล ในที่นี้ผมจะเลือก Verify แบบ Keep Chip เพื่อไม่ให้ชิ้นงานร่วงตก ถัดมาด้านล่างทำการเลือกความเร็วแบบ Slow ระดับใกล้ๆ Slow ถ้าเลือกแบบ Fast บางครั้งอาจจะแสดงผลอย่างรวดเร็ว ขึ้นอยู่กับความสามารถของตัวคอมพิวเตอร์ด้วย ถัดมาคลิก Run โปรแกรมจะทำการแสดงผล ในการ Simulate เราก็จะได้การ Simulate หรือ Simulator เพื่อตรวจสอบ Toolpath และตรวจสอบชิ้นงานในการกลึง ตรวจสอบชิ้นงานในการกลึงเสร็จเรียบร้อยก็ทำการปิดหน้าต่างของ Mastercam Simulator ออกไปทำการเซฟอีกครั้งหนึ่ง